ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คุณมาจริงๆ เจียงสงพาเจียงเวยกลับไปหลินโจวตลอดทางเจียงสงกำลังคิดถึงปัญหาอย่างหนึ่ง ปรมาจารย์หลินบอกว่าเขาคุ้นเคยกับอำเภอจีหมิงมากและยังมีเพื่อนอยู่ที่นี่หรือว่าบ้านเกิดของปรมาจารย์หลินคืออำเภอจีหมิง สำหรับทุกเรื่องของหลินหยุนเจียงสงเคยสืบประวัติมาแล้วเพียงแต่ว่าเขาเพียงแต่สืบพบว่าหลินหยุนเป็นเด็กกำพร้าและแต่งงานเข้าไปอยู่ในตระกูลเซี่ยอย่างอื่นเขาไม่สามารถสืบหาได้ เพียงแต่ว่าหลินหยุนเป็นคนที่มีสมองในการทำธุรกิจมาก จากคำพูดสั้นๆของหลินหยุนเขาก็ได้ข่าวสารที่สำคัญมาก นั่นคืออำเภอจีหมิงสำหรับหลินหยุนมีความสำคัญที่ไม่ธรรมดา เจียงสงเหลือบมองคนที่นั่งข้างๆเขาเจียงเวยมีอาการใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสำหรับหลานชายห่างๆคนนี้อันที่จริงเจียงสงก็ให้ความสำคัญมาก สามารถเห็นได้จากการปรากฏตัวของเจียงเวยในบ้านตระกูลมู่ท่าทางที่สุขุมรอบคอบและบุคลิกที่สุภาพเรียบร้อยก็สามารถดูออก เจียงเวยเป็นคนที่มีพรสวรรค์ควรแก่การสนับสนุน เพียงแต่ว่าเขาโชคร้ายครั้งแรกที่เขาลงมือจะกลืนกินตระกูลมู่ ก็ได้พบกับปรมาจารย์หลิน อย่างไรก็ตามยังดีที่เขาไม่ได้ทำอะไรที่อุกอาจเกินไป หลินหยุนเพียงแค่บอกให้เจียงสงต่อไปไม่ต้องใช้งานเจียงเวยอีกเลยสามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้ สำหรับคำพูดของหลินหยุนเจียงสงไม่กล้าละเมิดเพียงแต่ว่าเจียงสงก็ไม่เต็มใจ เจียงสงไม่มีลูกชายและเจียงเวยถือว่าเป็นผู้สืบทอดที่เขาให้ความสำคัญมาก ดังนั้นเขาจึงไม่อยากเก็บซ่อนเจียงเวยไว้เช่นนี้ เจียงเวยฉันรู้ว่านายมีความสามารถมาก สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง เจียงเวยหดหูใจไม่คาดคิดไม่ใช่เพราะผมไม่สืบรายละเอียดของตระกูลมู่ให้ชัดเจน แต่ผมส่งคนไปสืบประวัติตระกูลมู่แล้ว พวกเขาไม่มีทางรู้จักปรมาจารย์หลินทำไมจู่ๆปรมาจารย์หลินถึงปรากฏตัวขึ้น เจียงสงพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำพูดของปรมาจารย์หลินฉันไม่กล้าละเมิดถ้าเขาไม่ให้ฉันใช้ในทำงานฉันคงไม่กล้าใช้นายอีก เจียงเวยถอนหายใจคุณอาผมเข้าใจ สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไป ผมก็ขอบคุณคุณมากแล้ว เจียงสงพยักหน้าและพอใจกับทัศนคติของเจียงเวยมากเมื่อพบกับอุปสรรคไม่โกรธเคืองแต่หาสาเหตุของความล้มเหลวจากตัวเองนี่เป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จ อยากให้ปรมาจารย์หลินรู้จักนายอีกครั้งหรือไม่ ให้เขาให้โอกาสนายอีกครั้ง ใบหน้าของเจียงเวยมีความรู้สึกปีติยินดีคุณอาคุณพูดจริงไหมผมขอได้เหรอ เจียงสงพยักหน้าตอนนี้ฉันมีแผนแล้วถ้าสำเร็จ มันอาจเปลี่ยนมุมมองของปรมาจารย์ที่มีต่อนายในเวลานั้นปรมาจารย์หลินอาจถอนคำพูดที่เคยพูดไว้ เจียงเวยดีใจมากคุณอาวิธีอะไรคุณรีบบอกผมเร็วๆแม้ว่าผมจะต้องเสียสละชีวิตผมก็จะลองดู เจียงสงเอาแผนการของตัวเองบอกให้เจียงเวยอย่างละเอียด หลังจากที่เจียงเวยได้ฟังก็รู้สึกมีความสุขมาก คุณอาเรื่องนี้ท่านวางใจมอบหมายให้ผมเลย แม้แต่สิ่งนี้ผมยังทำไม่ดีพอ ผมก็คงไม่มีหน้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเจียงเวยพูดอย่างมีความมั่นใจมาก ตกลง นายรีบไปจัดการ ฉันจะรีบติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในอำเภอจีหมิงทันทีเจียงสงพูด ครับ หลินหยุนยืนอยู่ที่หน้าประตูคอนโดสุยอ้างหน้าประตูมีน้ำพุและด้านหน้าเป็นทางแยกสองทางดูจากภายนอกสภาพแวดล้อมภายในชุมชนนั้นสวยงามมาก หลินหยุนเดินไปที่หน้าประตูใหญ่ในชุมชนซึ่งมีห้องรักษาความปลอดภัยและพูดว่าฉันมาหาคอนโดสามหวังตรงหัวเจ้าของคอนโด เอ หนึ่งสามศูนย์ห้า คุณอายามในวัยห้าสิบกว่าปียื่นสมุดจดให้หลินหยุน เซ็นชื่อก่อน หลินหยุนเซ็นชื่อเสร็จจากนั้นก็เข้าไปในชุมชน ชุมชนในปัจจุบันเพิ่งสร้างได้เพียงปีเดียวและดูใหม่กว่าในความทรงจำของหลินหยุนในชาติที่แล้ว เมื่อเข้าไปในประตูใหญ่พื้นดินสีเขียวทั้งสองด้านของประตูยังคงเหมือนเดิม ในชาติที่แล้วครั้งแรกที่หลินหยุนกลับมากับหวังซูเฟินเขาจำได้ว่าที่นั่นเป็นที่สำหรับวางรถยนต์ไฟฟ้า ได้ยินมาว่าเพื่อพื้นดินสีเขียวตรงนี้เจ้าของชุมชนก็ระเบิดอารมณ์มาแล้ว หลินหยุนใช้ความทรงจำเดินไปตามเส้นทางในระหว่างที่เดินไปและในไม่ช้าก็มาถึงตึกที่สาม หลินหยุนขึ้นลิฟต์ไปที่หนึ่งศูนย์สามห้าแล้วกดกริ่งประตู เวลาผ่านไปแปดร้อยปีกำลังจะได้พบพ่ออีกครั้งแม้กระทั่งหลินหยุนที่มีจิตใจหนักแน่นก็รู้สึกตัวสั่นเล็กน้อย ประตูเหล็กกันขโมยสีน้ำตาลแดงเปิดจากด้านในและชายวัยกลางคนผมสั้นในวัยสี่สิบกว่าปีสวมชุดธรรมดายืนอยู่ที่หน้าประตู ชายผู้นี้สวมเครื่องแบบทหารเก่าในอดีตด้านนอกเป็นเสื้อคลุมยาวสีดำผมเริ่มหงอกเล็กน้อยที่จริงอายุเพียงสี่สิบกว่าปีแต่ดูเหมือนอายุห้าสิบกว่าปี คุณมาหาใครหลินตงหัวถามอย่างอ่อนโยน หลินหยุนมองไปที่พ่อชั่วขณะก็ตกตะลึงเล็กน้อย ในชาติที่แล้ว เขาตำหนิและบ่นหลินตงหัวหลายครั้งเพื่อความอยู่รอดไม่เคยทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อเลย ซื่อตรงเกินไปล้าสมัยเกินไปเป็นเพียงคนแก่ที่ดื้อรั้น เพียงแต่ว่าหลังจากที่หวังซูเฟินและหลินตงหัวเสียชีวิตไปทีละคนในฐานะผู้ชายคนหนึ่งแบกรับความรับผิดชอบของบริษัทตงหวางกรุ๊ปอันหนักอึ้งเพียงลำพังเขาเพิ่งตระหนักว่าสิ่งที่หลินตงหัวแบกรับนั้นมันหนักและกดดันเพียงใด ไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นเฉพาะศักดิ์ศรีของผู้ชายคนหนึ่งต้องสุดความสามารถไปแบกรับและต่อสู้ หลินตงหัวในเวลานั้นต้องแบกรับแรงกดดันจากตระกูลหวางซึ่งเป็นตระกูลซุปเปอร์ในเมืองหลวงและความกดดันของตระกูลหลินสองตระกูลนี้ไม่ว่าตระกูลไหน ก็สามารถทำลายบุคคลยิ่งใหญ่อย่างเจียงสงได้อย่างง่ายดาย เพียงแต่ว่าหลินตงหัวพึ่งพาตนเองแบกรับไว้แบกรับมานานหลายสิบปีและแบกรับครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ความรักของพ่อก็เหมือนภูเขาที่เงียบสงัดหลินหยุนต้องใช้เวลาถึงสองชาติถึงจะเข้าใจ ในขณะนี้หลินหยุนอยากจะโพล่งออกมาและเรียกคุณพ่อ แต่ว่าเขากลั้นไว้ รอไปก่อนรอเมื่อเขามีพลังพอที่จะปกป้องครอบครัวและเพื่อนๆถึงตอนนั้นเขาก็สามารถเปิดเผยตัวตนของเขาได้ น้องชายคุณมาหาใคร คุณจำบ้านผิดหรือเปล่าหลินตงหัวถามอย่างอ่อนโยน หลินหยุนเก็บอารมณ์ของตัวเองและพูดอย่างอบอุ่นผมมาหาพี่ฉินหลันครับ ฉินหลันมีคนหาเธอหลินตงหัวหันหัวแล้วตะโกนเข้าไปในห้องนอนแล้วยิ้มและพูดกับหลินหยุนว่าคุณเป็นเพื่อนของฉินหลันใช่ไหมเข้ามาก่อนสิ ครับหลินหยุนเปลี่ยนรองเท้าแตะและเดินตามหลินตงหัวเข้าไปในห้อง สไตล์การตกแต่งที่เรียบง่ายโซฟาสีเบจและเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างคุ้นเคยเหมือนชาติก่อน คุณอาหลินใครมาหาฉันเหรอฉินหลันใส่ผ้ากันเปื้อนเดินออกจากห้องครัวตามมาด้วยหวังสู้เฟินที่ถือมีดทำครัว หลินหยุนทำไมเป็นคุณฉินหลันอุทาน หวังซูเฟินก็ประหลาดใจเช่นกันเขาไม่คาดคิดว่าหลินหยุนจะตามมาถึงบ้านของเธอ เมื่อเห็นฉินหลันเรียกชื่อของหลินหยุนหลินตงหัวก็ยืนยันความคิดของตัวเองหลินหยุนเป็นเพื่อนของฉินหลัน มา ไอ้น้องชายเชิญนั่งหลินตงหัวทักทายด้วยรอยยิ้ม หลินหยุนรู้สึกอายเล็กน้อยเรียกลูกชายตัวเองว่าน้องชายในอนาคตหากตัวตนของเขาถูกเปิดเผยเขาจะไม่ถูกพ่อแม่ทุบตายเหรอ ผู้อาวุโสหลินท่านเป็นผู้อาวุโสเรียกผมว่าหลินหยุนก็พอหลินหยุนพูดด้วยรอยยิ้ม นั่งข้างๆหลินตงหัวอย่างเป็นกันเองหยิบแอปเปิลบนโต๊ะชาแล้วกัดกินทันที อย่างไรก็ตามผู้บำเพ็ญเซียนไม่กลัวสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างใดๆและไม่จำเป็นต้องล้าง ฉินหลันรู้แล้วว่าหลินหยุนก็คือปรมาจารย์หลินและวันนั้นเธอก็ได้บอกหลินหยุนว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะกลับมาที่บ้านหลินตงหัว ในเวลานั้นก็ได้เชิญหลินหยุนมาเทศกาลปีใหม่ด้วยกันกับพวกเขาหลินหยุนก็ตอบตกลงทันทีฉินหลันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นคนนอก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าปรมาจารย์หลินผู้โด่งดังคนนี้จะหน้าหนาไม่เบา หวังซูเฟินเหลือบมองฉินหลันจากนั้นกลอกตาใส่หลินหยุนคุณนี่ไล่ตามมาถึงบ้านเลยเหรอ ฉินหลันรู้ว่าหวังซูเฟินกำลังคิดอะไรอยู่และไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเรื่องทั้งหมดจึงต้องโทษหลินหยุน ตอนนั้นฉันก็แค่พูดเล่นๆไม่คิดว่านายจะมาจริงๆฉินหลันพูดอย่างเสียอารมณ์ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ความในใจของหลินตงหัว หลินตงหัวพูดเสียงเบาๆฉินหลันทำไมพูดเช่นนี้คนที่เข้ามาเป็นแขกระวังบุคลิกท่าทางของตัวเองหน่อย หลินหยุนยิ้มแย่ๆให้ฉินหลันแสดงถึงความพึงพอใจ ค่ะฉินหลันทำตาเหลือกใส่หลินหยุน จงใจตอบด้วยการลากเสียงยาว หวังซูเฟินพูดว่าในเมื่อมาถึงแล้ว ก็มาทานอาหารกลางวันด้วยกันสิ เสี่ยวหลันไปช่วยฉันล้างผัก โอเคค่ะฉินหลันกลอกตาใส่หลินหยุนหันหลังและเดินตามหวังซูเฟินเข้าไปในห้องครัว ดูเหมือนว่าหลินตงหัวจะรู้สึกประทับใจหลินหยุนเขารู้สึกว่าเด็กที่อยู่ตรงหน้าคนนี้ทำให้เขามีความรู้สึกสนิทสนมคุ้นเคย อดไม่ได้หลินตงหัวก็คิดถึงลูกที่น่าสงสารของเขาถ้าหากเด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่คงจะอายุเท่ากับหลินหยุน เมื่อเห็นหลินตงหัวรู้สึกเศร้าขึ้นมาทันทีหลินหยุนสามารถเดาได้ว่าหลินตงหัวกำลังคิดอะไรอยู่ ทันใดนั้นหลินหยุนก็อมยิ้มเล็กน้อยยิ้มเรื่องบางเรื่องตราบใดที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเรื่องเลวร้าย หลินตงหัวตกตะลึงหรือว่าเด็กหนุ่มคนนี้สามารถมองทะลุจิตใจฉันได้ คำพูดที่ชาญฉลาดเช่นนี้ไม่ใช่เด็กหนุ่มเช่นนี้สามารถพูดออกมาได้ ท่านหลินคุณคิดว่าผมพูดถูกไหมหลินหยุนถามอีกครั้ง หลินตงหัวหัวเราะและพูดว่าถูก พูดได้ดีมากตราบใดที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ก็ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด ความหดหู่ในใจของหลินตงหัวค่อยๆเลือนหายไปเล็กน้อย จริงสิคุณกับฉินหลันรู้จักกันได้ได้อย่างไร หลินตงหัวถาม หลินหยุนพูดว่าตัวเองมีทักษะการต่อสู้เล็กน้อยและบังเอิญฉินหลันพบเห็นจากนั้นก็กลายเป็นบอดี้การ์ดของฉินหลันก็เลยได้รู้จักกัน เกี่ยวกับการประชุมสุดยอดจงโจวเขาไม่ได้พูดถึงมันเลย บางทีหลินตงหัวรู้จักตัวตนของหวังซูเฟินแต่เขาไม่รู้ถึงอันตรายที่หวังซูเฟินต้องทนแบกรับเพียงลำพังชาติที่แล้วหวังซูเฟินไม่ได้บอกเขาเพราะไม่ต้องการให้ความกดดันที่เขาอยู่ในตระกูลหวังกับตระกูลหลินเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นอีก ในชาตินี้หลินหยุนมีความสามารถที่จะปกป้องบริษัทตงหวางกรุ๊ปและแน่นอนว่าจะไม่ให้หลินตงหัวได้รับความกดดันอีก ทั้งสองคุยกันครู่หนึ่งหวังซูเฟินและฉินหลันจัดเตรียมกับข้าวเรียบร้อยและเรียกทานข้าวกันได้แล้ว หลินตงหัวยืนขึ้นและเดินไปที่โต๊ะอาหารทานข้าวกันก่อนลิ้มรสฝีมือของฉินหลันปกติคุณไม่มีโอกาสได้ทานหรอก คาดหวังเป็นอย่างมากหลินหยุนนั่งลงด้วยรอยยิ้ม ฉินหลันตักข้าวใส่ชามให้เขาโยนลงตรงหน้าเขา หลินหยุนไม่ใส่ใจเรื่องนี้แต่มองด้วยความเพลิดเพลิน ฉินหลันในชาติที่แล้วซ่อนอารมณ์ทั้งหมดไว้ในใจอยู่ต่อหน้าเขาใบหน้าของฉินหลันดูเหมือนจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ตอนนี้พ่อกับแม่ยังอยู่ ฉินหลันไม่ต้องแบกรับแรงกดดันมากนัก ดังนั้นเธอจึงไม่ปิดบังอารมณ์ภายในใจของเธอ ฉินหลันมักจะกลอกตาใส่หลินหยุนตลอดเป็นช่วงอายุที่ร่าเริงแจ่มใสในวัยของเธอและควรเป็นอารมณ์ที่ควรจะมี ระหว่างรับประทานอาหารหลินตงหัวได้รับสายโทรศัพท์และดูเหมือนว่าเป็นหัวหน้าของเขาโทรมา หลังจากรับสายกลับมาหลินหยุนพบว่าหลินตงหัวมีความในใจรู้สึกหดหู่ใจและทานข้าวไม่ลง เกิดอะไรขึ้นหวังซูเฟินถามอย่างเป็นห่วง เฮ้อก็เป็นเพราะเจียงซ่างหมิงโทรมาเพื่อแจ้งว่างานเลี้ยงฉลองครั้งนี้จะจัดล่วงหน้าเปลี่ยนเป็นวันพรุ่งนี้บอกว่าจะมีข่าวดีมาแจ้งใบหน้าของหลินตงหัวรู้สึกเบื่อหน่ายแฝงด้วยความรู้สึกของการประชดประชัน หวังซูเฟินบ่นเล็กน้อยว่าพรุ่งนี้เป็นเทศกาลปีใหม่วันที่สองเป็นเวลาที่ทุกคนต้องพบปะญาติพี่น้อง ในอดีตจะจัดงานเลี้ยงฉลองในวันที่หกปีนี้เขาเป็นบ้าอะไร ฟังน้ำเสียงของเจียงซ่างหมิงดูเหมือนจะได้พบกับข่าวดีช่างมันเถอะพรุ่งนี้ไปแล้วก็รู้เองดูเหมือนหลินตงหัวไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ต่อ หลินหยุนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาเล็กน้อยไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับงานเลี้ยงฉลองนี้เลย อย่างไรก็ตาม ฟังชื่อเรียกแล้วคงจะเป็นเรื่องดีแต่ทำไมดูคุณพ่อเหมือนกังวลใจ เพียงแต่ว่าหลินตงหัวไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้หลินหยุนก็ไม่อยากถามเพราะความเกรงใจ ทานข้าวเสร็จหลินหยุนก็ขอตัวกลับก่อน หลินตงหัวและหวังซูเฟินรั้นให้อยู่ต่อแต่เมื่อเห็นว่าหลินหยุนไม่มีความตั้งใจที่จะอยู่ต่อ ดังนั้นจึงเดินไปส่งหลินหยุนกลับไป ที่จริงแล้วหลินหยุนต้องการอยู่ต่อให้นานกว่านี้แต่เมื่อเขานึกถึงงานเลี้ยงฉลองนั้นหลินหยุนจำเป็นต้องไปสอบถามคนอื่น ตามสัญชาตญาณของหลินหยุนงานเลี้ยงฉลองนั้นคงไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน หลินหยุนนั่งรถแท็กซี่มาถึงแยกถนนหิงเดินไปข้างหน้าประมาณสองร้อยเมตรที่นี่มีร้านกาแฟดีๆร้านหนึ่ง หลินหยุนหาที่นั่งสั่งชามาแก้วหนึ่งและรออย่างเงียบๆร้านกาแฟแห่งนี้ชาติที่แล้วมู่เฉิงเป็นคนพาเขามาก็คือตรงนี้เขาได้พบกับเพื่อนที่ดีอีกสองคือซูเย่นหนิงและโม่อยู่ โดยทั่วไปพอพวกเขามีเวลาว่างก็จะมาที่นี่เพื่อดื่มชาบ่าย มู่เฉิงเคยบอกพวกเขาว่าก่อนที่พวกเขาจะรู้จักหลินหยุนพวกเขาสามคนมักมาที่นี่เพื่อพบปะพูดคุยการดำเนินชีวิตและพูดคุยเกี่ยวกับอุดมคติ หลินหยุนรู้สึกว่าวันนี้พวกเขาคงจะมา แน่นอนไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงของมู่เฉิงบริกรตำแหน่งเดิมสามคนชาปี้หลัวชุนสามแก้ว หลินหยุนหันหัวไปมองมู่เฉิงผู้เย่อหยิ่งซูเย่นหนิงที่สูงและหล่อเหลาและร่างที่ใส่ชุดสีดำผมยาวคลุมไหล่รูปร่างที่สูงโปร่งของโม่อยู่ เฮ้ยคุณทำไมมาอยู่ที่นี่มู่เฉิงพูดก่อนขณะที่เดินผ่านหลินหยุนดวงตาของเขาก็มีแสงสว่างขึ้นและตะโกนด้วยความประหลาดใจ รอนายอยู่หลินหยุนพูดเบาๆมู่เฉิงหันกลับมาและแนะนำให้ซูเย่นหนิงและโม่อยู่ให้รู้จักนี่คือผู้มีพระคุณของตระกูลเราวันนี้ที่นัดพวกเธอออกมาเพื่อแนะนำให้พวกเธอรู้จัก ตอนนี้ดีแล้วไม่จำเป็นต้องแนะนำแล้ว สวัสดีฉันชื่อหลินหยุนหลินหยุนยิ้มเล็กน้อย สวัสดีโม่อยู่ตอบอย่างสบายๆโดยไม่ได้เอ่ยชื่อตัวเองดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยอยากต้อนรับหลินหยุน พูดอย่างตามความจริงไม่ใช่ว่าเธอไม่ต้อนรับหลินหยุนแต่เธอไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าทั้งหมด ซูเย่นหนิงมองไปที่หลินหยุนด้วยสีหน้าแปลกใจนายเป็นผู้มีพระคุณของมู่เฉิงนายอย่าเพิ่งพูดให้ฉันเดาดูว่านายเป็นใครและมาจากไหน มู่เฉิงโบกมือและพูดอย่างจนปัญญาเขาชื่อซูเย่นหนิงผู้ซึ่งอ้างตนว่าเป็นอาจารย์ทำนายที่ยิ่งใหญ่ แต่คำทำนายของเขาดูเหมือนจะไม่เคยแม่นยำสำหรับสาวงามคนนี้เธอชื่อโม่อยู่เป็นคนจิตใจดีแต่ไม่ค่อยชอบพูดคุยกับคนแปลกหน้าคุณอย่าถือสานะ ซูเย่นหนิงกลอกตาให้มู่เฉิงมู่เฉิงอย่าพูดไร้สาระไม่ใช่ว่าฉันทำนายไม่แม่นนั่นเรียกว่าความลับสวรรค์ห้ามเปิดเผย สายตาของหลินหยุนมองไปที่ซูเย่นหนิงในชาติที่แล้วเขาเหมือนกับมู่เฉิงรู้สึกว่าซูเย่นหนิงเหมือนพวกสิบแปดมงกุฎ เพียงแต่ว่าคราวนี้หลินหยุนเห็นความแตกต่างเล็กน้อยในตัวของซูเย่นหนิง ร่างกายของซูเย่นหนิงมีพลังพิเศษแต่พลังนี้เป็นพลังที่มองไม่เห็นและไม่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับซูเย่นหนิงได้ซูเย่นหนิงในตอนนี้ยังคงเป็นเพียงคนธรรมดา อย่างไรก็ตามพลังนี้สามารถนำไปใช้ในทางอื่นได้อย่างเช่นลางสังหรณ์ ผู้คนในโลกนี้ล้วนแต่แปลกประหลาดและในร้อยล้านชีวิตคนจะมีการกลายพันธุ์เพียงไม่กี่ครั้งที่ดำรงอยู่ ซูเย่นหนิงเป็นหนึ่งในนั้นและความสามารถของเขานั้นเป็นพรสวรรค์แตกต่างจากนักบูและผู้บำเพ็ญเซียนได้มาจากพรแสวงที่ผ่านการฝึกฝน หลินหยุนอยากรู้มากเกี่ยวกับซูเย่นหนิงมันเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นดวงตาของหลินหยุนกลายเป็นสีขาวดำพลังดวงตาทำลายล้าง ความแตกต่างของซูเย่นหนิงกับคนธรรมดาทั่วไปไม่มีความทุกข์ใดๆขณะที่หลินหยุนมองมู่เฉิงมู่เฉิงก็กลายเป็นเส้นด้ายสีดำที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ก่อตัวหนาแน่นจนกลายเป็นร่างมนุษย์เชื่อมความว่างเปล่าเข้าด้วยกัน เพียงแต่ว่าเส้นด้ายสีดำที่ประกอบเป็นร่างของซูเย่นหนิงมากกว่ามู่เฉิงมากถ้าเส้นไหมสีดำที่ประกอบเป็นมู่เฉิงมีหนึ่งล้านแสดงว่าของซูเย่นหนิงมีเป็นร้อยล้าน แล้วด้ายสีดำที่เกินออกมานี้มีประโยชน์อะไร หากเส้นด้ายสีดำเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นเส้นด้ายที่ประกอบขึ้นเป็นชะตากรรมของบุคคลแสดงว่าเส้นด้ายแห่งชะตากรรมของซูเย่นหนิงมีมากกว่าคนทั่วไปอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถทำนายอนาคตได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ